สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเจดีย์หัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลางและขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้า คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็น ข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน ลูกจ้างชั่วคราว ห้า คน ลูกจ้างประจำ หนึ่งคน
ผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ดีประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีนโยบายในการนำการบริหารตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาผนวกกับการบริหารแบบวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ จนเกิดเป็นโมเดล สอง สาม สี่ สู่วิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของผู้บริหาร คือ มีมาตรฐานประสานความร่วมมือ ยึดถือคุณธรรม นำการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวยรวยรอยยิ้ม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราคือ มีระเบียบวินัย ใส่ใจจิตอาสา นำพาพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับการคัดเลือกการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาพอเพียงในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับสี่ดาว เป็นโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวสถิรคุณ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพานิช ขอขอบพระคุณค่ะ